สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ รองชนะเลิศนัดแรกนะครับ Barcelona ครับเล่นที่คัมป์นูต้อนรับการมาเยือน Liverpool นะครับ2ทีมนี้คือ เต็งแชมป์นะครับทั้งเต็ง1และเต็ง2นะครับ ทั้งคู่มาเจอกันนะครับถือว่า ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับ Barcelona ครับรอบที่แล้วผ่านทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามานะครับ ส่วน Liverpool ครับผ่านทางด้าน FC ปอร์โตเข้ามาเจอกันนะครับ ถือว่า คู่นี้ แฟนบอลทั่วโลกจับตามองแน่นอนครับ แล้วเป็นการเจอทีมเก่าด้วยครับของทางหลุยส์ ซัวเรสและฟิลิเป้ คูตินโญ่ดูว่าจะต่อกรกับทีมเก่าอย่างไรมาดูรายชื่อ11ตัวจริงครับ ของฝั่ง Barcelona ครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์ก อเดแตเซเกนครับแผงหลังก็จะมียูติตี้ เคลาปิเก้ จอห์นนี่อัลบาซิโอโรเบโตตรงกลางเป็นบุสเกต อาโต อิวาลาคิติตและตัวรุกใช้ฟิลิเป้ คูตินโญ่ หลุยส์ ซัวเรสและลีโอเนล เมสซี่นะครับส่วน Liverpool ครับผู้รักษาประตูเป็นอาริสัน เบเกอร์ครับแผงหลังก็จะเป็นเฟอร์จิล ฟานไดโจเอล มาติป แอนดรูโรเบอร์สัน เทรนต์ อลิเซอร์ อาร์โนครับตรงกลางเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ดาบี เกเตาฟาบินโญและตัวรุกแน่นอนครับสามประสานแดน่าซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโนของจริงตัวฟิมิโนจะลงฟิตทันหรือเปล่านะครับ ส่วนแน่นอนสามประสานแดน่าของบาซ่า คูตินโญ เมสซี่และซัวเรสนะครับครับเกมเริ่มครับครึ่งแรก แฟนบอลทั่วโลกจับตามองแน่นอนครับคู่นี้ บาซ่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะได้แชมป์ลาลิก้าไปนะครับแชมป์ลีกสมัยที่ 26 ไปครองนะครับ อาโต และมีโอกาสลุ้นทริปเปิลแชมป์ได้ด้วยเมสซี่ปั่นติดมาติปครับแล้วเคลียร์ออกไปครับโรเบอร์สัน มาเน่ เกตา ซาร่าส่วน Liverpool ก็ลุ้นแชมป์ลีกด้วยนะครับบีกับแมนซิตี้ เหลืออีก2นัดสุดท้ายซาร่าให้ ปีเก้เคลียร์ออกไปได้ครับบอลมาที่ราคิติช จ่ายติดโรเบอร์สันครับบอลมาที่ฟิมิโน เกตาไหลอุ้ยมาเน่โอ้โหแต่ว่า โดนเบาไปหน่อยครับแต่เซกันเคลียร์มาบอลอยู่ที่ราคิติชแล้วครับ เฮนเดอร์สันแย่แล้วเอาบอลกลับไปครับเฮนเดอร์สันจ่ายติดครับ จะให้ซาร่าบอลอยู่ที่บุสเกต คูตินโญ่ เอาบามาที่คูตินโญ่ครับบุสเกต ซัวเรสมาทางขวาที่เมสซี่ เมสซี่นี่ ยังไม่เคยยิง Liverpool ได้นะครับเซโรเบโตให้มาที่คูตินโญ่ติดฟาดาอาดามามีคูตินโญ่โอ้โห 1-0 เลยครับบาซ่าขึ้นนำไปแล้วครับจากฟิลิเป้คูตินโญ่ครับโอ้โหยิงทีมเก่าได้ครับมา บาซ่าขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องดูการยืนตำแหน่งของแอนดรูโรเบิร์ตสันครับ เอาละครับบาซ่าขึ้นนำ ครับ เมสซี่ มาที่ทางด้านซิโรเบโตครับ พ่วงมากับซัวเรสด้วยนะครับแล้วก็จบที่คูตินโญ่ เนี่ยคูตินโญ่ ตอนแรกแปะให้ซัวเรสแล้วครับแต่ว่าบอลทะลักมาที่คูตินโญ่ ยิงยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับครับ บาซ่าขึ้นนำครับ แน่นอนว่าการที่ต้องมาเยือนคัมป์นูเนี่ยเล่นยากแน่นอนครับ ไม่ว่าจะทีมใดก็ตามครับ อัลบา ติดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับไปที่ซาร่า จิ้มต่อมาที่เกต้าไหลเลียดมาที่เฮนเดอร์สันติดปีเก้ครับแต่ปีเก้เคลียร์ออกไป บอลมาที่เมสซี่ เลโอเนลเมสซี่เมสซี่ให้ซัวเรสไหลต่อมาที่เมสซี่โอ้โหติดเซฟอาริซอนเปิดอีกทียัดมาบอลโอ้โหซัวเรสซ้ำไม่ได้ครับโอ้บอลไปเข้ามืออาริซอนเบเกอร์พอดีครับโอ้เกือบจะ 2-0 ครับบาซ่า แล้ว Liverpool ยังไม่ได้จบเลยนะครับ ซาร่าให้เฮนเดอร์สัน คืนกลับไปที่เจอมาติฟ ฟาบินโญโอนโบสเกตตัดไปแล้วโบสเกต ติดฟาบินโญ ให้มาตรงกลางฟิมิโน่ ไหลทะลุช่องทางขวาอาครับซาร่าติดจอห์นนี่อัลบา เล่นไม่ได้อัลบาโอโดนสกิดครับซาร่าแต่ไม่ฟาวครับผู้ตัดสินให้เล่นต่ออยู่ตีตี้ อาตูครับมาที่เมสซี่ เซโรแบโตทันครับให้ซัวเรสติดเกต้าครับ เฮนเดอร์สันอ้าวโดนแย่งตัดไปอาบอลของทาง บาซ่าอาตูยิงติดบล็อกซัวเรสอีกทีหนึ่งไม่เข้ากรอบครับ เจอกันครั้งล่าสุดนะครับ ถ้านับในรายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนี่ล่าสุดก็ปี 2006-2007 ครับ เกมนั้น Liverpool บุกมาชนะบาร์ซ่าได้ด้วยครับ 2-1 ก่อนที่จะเล่นในแอนฟิลด์แล้วแพ้ไปแต่สุดท้าย Liverpool เข้ารอบนะครับ แต่ถ้าล่าสุดเลยนี่ต้องเป็นเกม ICC ครับเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วครับ Liverpool ถล่มบาร์ซ่าไป 4-0 นะครับ ฟรีคิกของบาร์ซ่าซิโอโรเบโตเปิดขึ้นมา ฟาบิโญ่มงดักได้ อาโตไม่ผ่านเฮนเดอร์สันแต่ยังเบียดได้ครับมาทางขวาเมสซี่ จ่ายอ้าวจ่ายเสียครับโอ้โหแล้ว Liverpool จะสวนแล้วครับฟิมิโน่ไปซ้ายที่มาเน่เซโดมาเน่สับไม่ผ่านปิเก้ โรเบร์สันไปเฮนเดอร์สันเปิดมาซาร่าโอ้โห ก็ยังหาจังหวะจบไม่ได้ครับ Liverpool ได้ทุ่มครับโรเบร์สันจะทุ่มมา มาเน่ ไม่ผ่านครับบอลอยู่ที่อาโตไปที่บุสเกต เมสซี่ไปที่ซิโรโรเบโตโดนสไลด์โดยโรเบอร์สันนะครับเกตา โรเบอร์สันไปที่มาเน่ ฟิมิโน แล้วสุดท้ายครับปิเก้ถึงก่อนขึ้นกลับไปที่มาเดแต่เซเกน ซัวเรสแล้วเห็นสั้นให้มาอ้าวเป็น Liverpool ได้ฟาวนะครับ จังหวะที่เฮนเดอร์สันได้บอล โอ้โห ซิโอบุสเกตโอ้โหไปยำลูกนี้ใส่แม่ ฟรีคิกครับ เปิดขึ้นหน้ามา ไม่มีอะไรโดนเกี่ยวมาเกต้าไม่ผ่านบุสเกตครับ ให้ซัวเรสขึ้นบุสเกต ไปซ้ายเทรนอาโนอ้าวบอลคูตินโญ่ได้ครับคูตินโญ่ <laughs> ติดฟาบินโญ่เทรนเซอร์อาโนโดนเบียดแย่งไปแล้วอาครับราคิติดให้คูตินโญ่ อาตูให้ จะให้เมสซี่ครับแล้ว Liverpool จะสวนเจ้ายังสวนไม่ได้ครับบุสเกต อัลบา อีวานลาคิติช เปิดมาบอลลึกไปถึงอลิสันเบเกอร์ครับโอ้โห แล้วจบครึ่งแรกครับ Barcelona ครับนำ Liverpool อยู่1-0ครับประตูขึ้นนำจากฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับ ชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับ Barcelona กับ Liverpool ครับ ครึ่งแรกนี่ Liverpool แทบจะไม่มีโอกาสได้จบสกอร์เลยนะครับ เป็นฝ่ายบาร์ซ่าที่ ทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับแล้วขึ้นนำไปแล้วด้วย อ้าวฟิมิโน่แย่งแต่ฟิมิโน่ซัดโอ้โหเสาแรกไม่เข้ากรอบครับ โอกาสได้จบสกอร์ในครึ่งหลังครับของทาง Liverpool ครับดูครับ ฟิมิโน่ซาร่า มีช่องครับแล้วให้ คือ นี่ครับ ทางด้านยูซิตี้ก็ไปเสียตำแหน่งครับทำให้ฟิมิโน่นี่ได้ ซัดด้วยขวานะครับ แต่บอลหลุดกรอบออกไป ลาคิติช บอลมาที่หลุยส์ซัวเรส แม่ติดเฮนเดอร์สันครับฟานได ฟิมิโน่มาที่ซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วไหลทะลุมาไม่ถึงฟิมิโน่ครับยูซิตี้คือไปที่แต่แซแกน เฮนเดอร์สัน ไปที่ฟาบินโญ่ครับ มาเน่ ติดบล็อกอีกครับปิเก้ให้ไปที่เมสซี่ ซัวเรสอ้าวบอลลึกมาถึงฟานไดครับ มาติปให้ฟาบินโญ่ ฟิมิโน่ออกซ้ายที่มาเน่ โรเบอร์สันไหลมาเกต้าปัด <laughs> ไม่ถึงฟิมิโน่ครับ ยังได้อยู่ครับ Liverpool โรเบอร์สันใช่ไหมเฮนเดอร์สัน เกต้าซ้ายโรเบอร์สันไหลเรียกมาที่ฟิมิโน่โฮโหตีเสมอได้ครับ1-1โฮโหโดยทางโรเบโตฟิมิโน่ครับโฮโหแล้วเป็นอาเบโกของทางด้าน Liverpool ด้วยครับ โฮโห เอาละครับ Liverpool ตามตีเสมอสำเร็จครับ ฤดูกาล 2006-2007 ก็ เกมนั้น บาร์ซ่านำ Liverpool ก่อนด้วยครับแล้วก็โดนตีเสมอและสุดท้ายเกมนั้นแซงกลับมาชนะแล้วเกมนี้ โดนก่อนแล้วตีเสมอสำเร็จแล้วครับตอนนี้ดูครับจังหวะให้มาของทางโรเบอร์สันครับ จบที่ฟิมิโน่ครับโอ้โห ระยะเผาผลแบบนี้ก็ไม่พลาดครับ 1-1 Liverpool ตีเสมอได้ โอกาสไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าสุดท้ายได้ประตูครับ เคต้าให้ฟิมิโน่คืนกลับไปที่ฟาบินโญ่ครับซาร่าฟิมิโน่ไหลมาที่เฮนเดอร์สันติดบล็อกครับ เป็น โรเบโตที่บล็อกไว้ได้อ้าว โอ้ฟาบินโญ่ตัดมาให้ซาร่าซาร่ายกไปที่ฟาบินโญ่ทันนะครับฟาบินโญ่ ซาร่าซาร่าสับไหลเข้ามาโอ้โหเฮนเดอร์สันไม่เล่นครับแม่ กะจะปล่อยให้เพื่อนอีกคนครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น ไม่เกต้าก็มาเนี่ยครับตรงนั้น อลิสันครับวางยาว บอลลึกครับไปถึงปีเก้ ยูติตี้ไหลอ้าวติดมาเนี่ยฟิมิโน่ อ้าว ฟิมิโน่ฟาวครับโอ้โห บอสเกตถึงก่อนแล้วฟิมิโน่เข้าจากข้างหลังครับ ก็เป็นฟรีคิกของ Barcelona ครับ ยูติตี้จะเป็นคนเปิดครับเปิดขึ้นหน้ามา ฟันไดมง มาติปขึ้นกลับไปที่อลิสันเบเกอร์มงมา ปีเก้ จ่ายเอาโอ้โหอาครับบอกทาง Liverpool มาเน่ โอ้โห ไปไม่ได้ครับอาโตคือไปที่ปีเก้โอ้โหโดนโฉบโดยซาร่าแล้ว แต่สุดท้าย Liverpool ก็ สวนเกมรุกขึ้นไปไม่ได้ครับแต่บาร์ซ่าเองก็จ่ายมาจะให้เมสซี่ก็ไม่ผ่านครับ ซาร่า มาทางขวาครับฟาบินโญซาร่าฟิมิโนไหลทะลุมาที่มาเน่โอ้โหแล้วซาร่าซ้ำเอ้าโอ้โห2-1โอ้ Liverpool แซงเฉยเลยครับจากโมฮัมเหม็ดซาร่าครับโอ้โห โอ้จังหวะที่ บาร์ซ่าสวนแล้วโดนตัดบอลนะครับโอ้โห สังเกตนะครับแนวรับของบาร์ซ่าเหมือนจะ เกรงๆด้วยนะครับโอ้โหแล้วสุดท้ายพอ Liverpool บีบเข้าใส่เนี่ยแล้วสำเร็จผลเลยครับ ทำให้มาถึงตรงนี้ Liverpool แซงนำ 2-1 ครับ ดูฟิมิโน่ให้มาเน่ยิงติดเซฟก่อนครับโอ้โหแล้วซาร่ามาครับตรงนั้นโอ้โหแล้วแปเข้าไปครับโล่งๆเลย ฟิมิโน่ให้มาเน่นะครับ ยิงติดเซฟ ทางด้านแต่เซเกนแล้วซาร่าซ้ำเข้าไป โอ้โห 2-1 ครับ Liverpool แซง นี่สกอร์เท่ากับ ฤดูกาล 2006-2007 เลยนะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ เพนส์โบเต็งครับลงไปแทนอีวานลาคิติชครับ มาถึงตรงนี้ Liverpool ครับ แซงนำ Barcelona ไปแล้วครับ ผลงานที่ผ่านมา Liverpool เวลาเจอบาร์ซ่ามักจะทำผลงานได้ดีนะครับ ครับดูฟิมิโน่ไม่ผ่านเอาบาอ้าวซาร่าจิ้ม คินส์โบเตงไปที่ทางด้านคูตินโญ่ คิราปิเก้ มาที่ซิโรเบโตครับเมสซี่ แหมเมสซี่วันนี้ไม่ค่อยมีส่วนกับเกมเท่าไหร่ครับเมสซี่ได้อยู่เมสซี่ไม่ผ่านโรเบอร์สันครับ ฟิมิโน่ให้มาที่เกยิต้าไปซ้ายที่มาเน่ เซโดมาเน่ไหลเรียดมาติดยูติตี้ครับ โอ้ยังได้อยู่ครับ เกยิต้า โดนจิ้มเฮนเดอร์สันไปที่โรเบอร์สันครับมาเน่ คืนเกยิต้าเปิดมาที่โอ้โหโรเบอร์สันโอ้โห โอ้ชาร์จจอไม่เข้าครับโอ้โห โอ้ Liverpool เกือบจะได้ลูกที่3ครับดูอีกครั้งครับจังหวะที่มาเน่คืนเกต้าแล้วชิปมาครับแล้วโรเบอร์สันโอ้โหวางเท้าผิดไปหน่อยครับ กะเน้นทิศทางให้เข้าเสา2ครับโอ้โห โอ้ถ้า 3-1 นี่ นัด2เล่นง่ายเลยครับ อ้าวบาซ่าถอดเมสซี่ออกแล้วส่งมาคอมลงไปส่วน Liverpool ครับส่งโจโกเมสครับลงไปแทนเทรนเซอร์อาร์โน ปิเก้ บูสเกต ยูตี้ออกมาซ้ายครับอัลบา คูตินโญ่ โบเต็ง แล้วไหลไม่ถึงซัวเรสอ่ะครับ Liverpool ได้ลูกที่3หรือเปล่าครับมาเนี่ยไหลมาที่ซาร่าเก็บได้ซาร่าโอ้โหติดเซฟแต่เซเกน โอ้โห super save ครับ อย่างแค่ 2-1 ครับ บาซ่าต้องเร่งนะครับเพื่อตามตีเสมอคูตินโญ่ ไปครับคูตินโญ่ลากไม่ผ่านอ้าวยังได้อยู่คูตินโญ่ ลากแล้วปัดแล้วลึกไปถึงอาริซอนครับโอ้โหอาตัวรอชาร์จอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่นี้มาเน่ให้เฮนเดอร์สัน โรเบอร์สันได้ครับให้ติดยูติตี้ครับ ยูติตี้ไปทางขวาครับแล้วโอ้โหจบเกมครับ Barcelona ครับแพ้ต่อ Liverpool ครับ1-2ครับโอ้โห อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะว่าผมไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ให้ คอมเขาเล่นปกตินะครับแต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คิดว่าคู่นี้ผลจะออกมาอย่างไรครับ แฟนบาร์ซ่าแฟน Liverpool ครับ <laughs> นัดแรกที่คัมป์นูก่อนนะครับก็จะเล่นในคืนวันพุธที่1พฤษภาคมนะครับเข้าสู่เช้าวันที่2นะครับเวลาตี 2นะครับติดตามได้ทางช่องโกนะครับเว็บไซต์โก ถ้าจะไม่ผิด ใน Facebook กับ YouTube น่าจะถ่ายด้วยนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ